สวัสดีครับพี่น้องผมนกเขาใหญ่สายคลองมื้อนี้ก็ นก ฟ้าประทานมาเล่นอยู่ข้างคลองหลังหมู่บ้านนะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าดีดี ลมพัดวีวีครับ ลมพัด เอาเดี๋ยวผมไปให้ถ่ายเบิ่งครับว่าผมใส่จั่งใด ผมเห็น ขันอยู่หลังคาครับ ยามมื้อแลงผมแล่นเส้นนี้ตลอดครับเข้าบ้านนี่ครับนี่มีสองสามตัว ขันอยู่หลังคานี่ครับ แต่ เข้าไปบ่ได้ อยู่นี่มีตัวหนึ่งครับ ตอนนี้นี่ มาขึ้นหัวเสาแล้วสองครับ เสาสองครับ ผมใส่เสาสามพี่น้อง จักสิไปบ่ไปนี่ คู่กันกากๆอยู่นี่ นั่นนั่นละ นั่นไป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 กันอย่างนี้พี่น้อง ที่อยากว่าผมใส่เสานี่แหละ <laughs> แล้วอยากยับไปอีกหน่อยใกล้หมองนั่งหมด เป็นทางนั้นมาสุดหมองที่ผมนั่งนี่นะหมองนี้นะ ก็เลยใส่หนีครับพี่น้อง เอาจังไหนรอชมครับพี่น้อง หิวบ่บ่ครับหิวบ่ อ่านหมายยามเช้าบ่ค่อยพลาดครับพี่น้อง หนึ่งแต้มครับพี่น้องหนึ่งแต้ม เสียงก็ตามในคลิปเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับ โอ้นกสายนี่ ดำดำ ดำดำพี่น้องดำดำ เออ เดี๋ยวขอตัดสินใจอีกจัก มือก่อนท่านโทรมาก็เด้ นี่ครับ นกบางงามดอกพี่น้องนกไร้ดำ นกดำดำสายเมือง อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ใส่เสานี้ต่อครับใส่เสานี้ต่อเลย ฝ่าประธานครับ เอ้า ใส่แต่ถุงกันเลย ฟ้าประธานจัดให้เฉลยตัวที่ ห้าร้อยเท่าไหร่เนาะเอ้ยห้าสิบเท่าไหร่เนาะห้าสิบสองหรือเปล่าวะ ห้าสิบเท่าไหร่วะพี่น้อง เดี๋ยว ต้องไปเบิ่งในบันทึกไว้ซะแล้ว จำบ่ได้ครับ ฟ้าประธาน กำลังคึกครับช่วงนี้กำลังคึก กำลังคึกสภาพกำลังสด อืม อ่ะครับเดี๋ยวขออยากใช้ บรรยากาศข้างคลองครับพี่น้อง มีฟังนะคุณสองสามตัวครับ วงนอกหนึบๆวงในเหนียวๆครับฟ้าประธาน บ่ปานนกแท้แน่นอนครับนกตัวนี้ นกฝึกสองเดือน ครับพี่น้องฟ้าประทานจัดให้ครับหกโมงถึงหกโมงครึ่งครับครึ่งชั่วโมงสองแต้มครับผม ครึ่งชั่วโมงสองแต้ม เป็นที่เรียบร้อย นี่ครับผม จัดแล้วพี่น้องบ่ไหว ตบดุด ตอนนี้ วันนี้อาทิตย์มันตบดุด มือนั่นลาดลงแก้วครับผมก็เลยมาแก้ไหม ให้มันหุดเลยมันจังบ่หลุดครับพี่น้อง ฟ้าประทานครับผมเช้านี้ตอนนี้ก็คือ หกโมงครึ่งครับพี่น้องหกโมงสามสิบเอ็ดนาที ครับเฉลย ตัวที่สอง กำลังจวดครับ วงนอกหนึบๆวงในเหนียวๆครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาเข่าแทน เพชรมงคลครับอ่าหม่องอยู่ครับแตะกอน ผมเอาไว้ ในครัวครับเพชรมงคลตอนนี้ผมเข้าผสมแล้ว นี่ผมก็จะเอาไปย้ายไว้แทนกับ เวลา เฮ็ดเล่นนกมันจะเล่นดีครับพี่น้อง บ่เห็นนกป่าเลย อืมบาทเนี่ย เป็นไหนแต่ใครมาขอกับ นักมีขากล้องเป็นไหน เข้ามากับบ่สู้ดอก น่าจะเป็น ดูบุกระโดด นี่ครับพี่น้องแต้มสอง โอ้แข็งไงดี แข็งไงเป็นลูกนกกำลังขึ้นไหมครับขนคอกำลังเต็ม ไปไปไป เอาพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละครับจังใดก็ ขอบ้านกันพี่น้องกันเนี่ย มีขนแมวพร้อมพี่น้อง ขาแข็งใหญ่ๆเนี่ย เอาครับไปแล้วครับจังใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกด subscribe ผมนี่นะครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลอง ขึ้นอีกนิดหน่อยครับได้แต้มสามครับ คาล้มครับพี่น้องตัวนี้คาล้ม มีขัดมีหนุนครับ เนี่ยครับ ผมเห็น มันเรียกอยู่เนี่ยพี่น้อง ตัวงานนี่แหละ เนี่ยงานเนี่ย ผมใส่เสาไฟครับมันมีเสาหนึ่งเนี่ยผมไปลอยใส่ครับพี่น้อง ผมนั่งฟังเนี่ยโอ้ ไฟคาล้มนี่ เลยวานคักดูพี่น้อง เหียกบางๆ ทั้งขัดทั้งทั้งหนุนเนาะตัวนี้เนาะ นี่ครับผมไม่ได้เอากล้องขึ้นครับพี่น้อง ผมมัน อัปโหลดคลิปนะผมว่าสิ นั่นแหละ ที่แรกผมอัปโหลดมาแล้วผมชี้มา ผมได้ยินเสียงผมก็เลยยัดใส่ ผมก็เลย ไม่ได้ถ่ายคลิปครับพี่น้อง สำหรับปีกงามครับ แต้มสามครับพี่น้อง บ่มีถุงใส่หรอพี่น้องเอ้ยเอามาสองถุงหนึ่งมาเลย เอ้า จังไหนผมก็ ไปก็ไม่น้องมาเลยไปเหตุงานแล้วพี่น้องเอ้า ผมก็ฝากกดไลค์ กด ติดตามกด subscribe ผมในเด้อครับผมผมนกเขาใหญ่สายคลองไปแล้วพี่น้องไปแล้วขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจตลอดมา